ปีนี้ก็มี เปิดตัวของลีดนะคะ เปิดตัวลีดซึ่งอลังการมากใช้เวลาซ้อมประมาณ2 อาทิตย์ เดี๋ยวต้องคอยดูอะค่ะว่าสวยงามมาก
ก็เป็นเกี่ยวกับเทิดทูน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ
ซ้อมกันมานานยัง
ก็ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ หนักอยู่ครับ ก็ซ้อมกันมาตลอดไม่มีวันหยุดเลย ครับก็ทุกคนอยากกลับบ้านกันแต่ว่าเราก็ทำเพื่อคณะของเราแล้วก็ กีฬาของมหาลัยเริ่มร่วมสนุกกับมหาลัยครับ
สมาชิกนี่มาจากเอกอะไรบ้าง
ก็ ทั้งหมดที่เป็น lead นะครับ ก็เป็นโลจิสนะครับ แต่ถ้าเป็น stand ก็จะมีทั้งโลจิส SM ช่างกลแล้วก็จะมาช่วยๆกันนะครับต่างคนต่างช่วยกันนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแสดงของพวกเรา คณะเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ได้ณบัดนี้
เหมือนอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี ซับจากพื้นดิน สินจากน ที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้ อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า โบราณสถานส่งน้ำพระทัย เกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่ง สัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืน ยง
5 6 7 8 เคารพรักศักดิ์ศรีชีวิต เชื่อมั่นในไมตรีจิตไม่หวั่นไหว เกียรติวิญญาณทนงดำรงใจ เทิดทูนไว้ในศรัทธาสามัคคี ไม่ท้อไม่ถอยสู้ปัญหา ความลำบากนานาไม่หลีกหนี ประพฤติตนเทิดธรรมนำชีวิต คือพวกเราเทคโนโลยีอุตสาหกรรม 5 6 7 8 พวกเราทีมกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะเทคโนคณะเทคโน ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบันบทเพลงประจำสถาบัน ราชภัฏกาญจนบุรี 1 2 3 4 5 6 7 8 และ